เป็นแผ่นเลย
ใช่ ดอกก็กำลังพอดีแซ่บเลยจ้ะนี่
สวัสดีครับ พบกับผมบ่าวเคน สาวติ๊ก อีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
พาพี่น้องมาเลาะเก็บเห็ดฟางปาล์มอีกแล้ว
กองแรก ดอกแรก ไปดิ เห็นดอกตูม ดอกกำลังตูมเลยจ้ะ เห็ดฟางปาล์มเกิดเองตามธรรมชาติ ดอกน้อยแท้นอ
ต้องเปิดหาเด้อพี่น้อง เห็ดแบบนี้
เปิดคุ้ยเขี่ย เบิดกองนี่ ก็จะดูกองใหม่
เจออีกแล้ว
มาเจอกองนี่ โอ้ เยอะเลย แม่บอกแค่
เป็นช่อเลย
ปาดพุ่นน่ะ พี่ พี่ หลายบักคัก
ช่อนี่ ช่อเดียวสี่ห้าดอก
ช่อน่ะพอแกงเลย พอป่นเลย
ดอกใหญ่
เห็ดฟางปาล์ม รสชาติคือกันกับเห็ดฟางที่เฮาเพาะเอาในฟางหั่นแหละจ้ะ ในฟางในเฟืองหั่นแหละ
ดอกน้อยก็มี
ติ๊กเห็นแล้วได้นี่ นี่ มากันหลายคนนะจ๊ะ แยกย้ายกันไปหาตอนนี้ ตอนนี้บ่กองนี่
ลอดหูลอดตา
คนมาหาเนาะ
นั่นๆ ทางในพุ้น
เพิ่นเปิดคักขนาดเลย
เห็นดอกซุบลุบอยู่
ไหน
นี่ดิ
เอาไปก่อน
เห็นดอกซุบลุบอยู่
น้อยๆ นี่บ่เคนนี่บ่ พี่สติ๊ก พี่ กระจายวะพี่ ไข่หนึ่ง สองไข่ เปิดบุกเด้อ เห็ดอันนี้มันต้องเปิด มีไหมเอ่ย เห็นแวบๆ อันนี้บ่าวเคน มีอีหลี ยังน้อย นี่นี่บ่าวเคน เห็นบ่ นี่เด้ นี่เด้ นี่นี่นี่
ต้องเปิดหาเด้อ
นี่จ้ะ
ดอกนึงยังน้อยอยู่เนาะ
เว้น เอาแต่ดอกที่เอาได้ นี่เด้บ่าวเคน นี่ อันนี้เว้นเนาะ เดี๋ยวค่อยถมไว้ นี่จ้ะ สอง สาม สี่ มีอีกบ่ นี่ดิ นี่ กำลังพอดีแซ่บเลยส่ำนี้ มีอีกไหม ปกไว้ ก็จะหาประมาณนี้ เพิ่น นี่เด้ บ่าวเคนเต็มเลย สองไข่
กองนี้ได้หลาย
หลาย พอแกงเลย เบิดแบบนี้ เท่านี้แหละกองนี้ ไป หากองใหม่ต่อจ้า
บานรอแล้ว
ไปเลย
มีไหม โอ้ มีดอกรูปๆ อยู่
มีบานก็ต้องมีตูมอยู่ใต้ดอก
อีกดอกหนึ่งด้วย
เบิดยัง หมดยัง หมดยัง หมดแล้ว
ไป กองใหม่ เจอแล้ว
เห็ดจูนเลย
ดอกอ้วน
ๆ ดอกใหญ่มาก
เห็ดจูนมาซะ เห็ดจูนภาษาใต้ปุ๊
อืม
มันอะห้อง
สวยเลย
ดอกใหญ่ ดอกใหญ่ สองดอก
เป็นไข่ก็มีบ่าวเคน เปิดดูก่อน
มันมีไข่น้อยๆ มัน
นี่พี่เนาะ
ตัวนี้ต้องมีไข่ <laughs> นะคะ กระปัดรัดนิ้น
กี่ไข่ เด็กๆ กี่ไข่
นี่ตรงนี้ก็มีกระปิดเดียวเห็นไหม
<laughs>
นี่แหละอร่อย พุ่นน้องนาวพุ่น
โอ้ย มด
หันไปค่ะ
บานแล้วอันนี้ มีดอกตูมไหม ไม่มี
นู่น มันอยู่ในดิน
ไหน
นู่น ลุกเข้าไปข้างในนั่นเลย
ป๊าด เป็นหมู่อยู่ นี่ดิ น้อยๆ ขาวๆ ไปนี่
มือมันก็โตขึ้นไปเรื่อย
จ้ะ เบิดกองนี่ มีไข่
มาวันนี้
น้อยๆ อยู่นี่
มาวันนี้กองแปนหมดเลยนะ
แบบกระจุยกระจายแบบโหดมาก
แสดงว่ามันออกหลาย ถ้าเขาเจ้าเขี่ยเห็ดรุ่นนี้แสดงว่ามันออกหลาย
มีแม่นบ่น้องนาว นี่บ่คิด
มีอยู่สาม
เพราะว่ามันต้อง
มาเก็บ
มันต้องเขี่ย
เก็บเลย น้องนาว เก็บเลย นี่ กำลังเฒ่าเห็ดเผาะเลยจ้ะนี่ ของพอดีแซ่บเลย โอ้ย นี่ดิบ่คิด มันกองมันต้องเขี่ยแสดงว่า
ถึงว่ารอยเขี่ย รอยเขี่ยขนาด
เดี๋ยว มันยังน้อยอยู่แบบนี้เนาะ
มันยังน้อย
เวลาเขาเขี่ยไปแบบนี้เขาก็จะถมไปในตู้ คนอื่นมาทีหลังเพิ่นก็ต้องเขี่ย
มันก็จะพลิกไปเรื่อย
เบิด
เจอดอกใหญ่อีกแล้ว
วาดดอกนี่ ใหญ่คักใหญ่แน่แท้นะ เอ้า บ่เห็นเด้นี่
ต้องเปิด ต้องเปิด
กำลังเป็นไข่เลย
ไข่เหี้ยนี่ ดู มันอยู่ตรงนี้
มีอีกบ่ ซอยหน่อยเด้อ
ตรงนี้มี
มีไหมเด็กๆ
ดอกนึง
ไหน
ตรงนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เห็นแวบๆ ยังไง
พิการ
โอ้ย
มันโดนทับ โดนเหยียบ
แต่ไม่ใช่เราเหยียบ
เบี้ยว
ดอกกระแป๊กนะ
ไหน อ๋อ
ดูกล้องเดิม
โอ้ เฒ่าเลย อยู่ข้างล่างเนาะ
มันอยู่ข้างล่าง
บ่มีไผฮื้อเพิ่นขึ้นมา
มันขึ้นมาบ่ได้
เฒ่าสุดตัว
กระปิดกระปิดเต็มไปหมดเลยเนาะ
ไป เดินต่อเรื่อย
ๆ มันตีนะ
เกือบเหยียบ
เป็นแผ่นอยู่พุ้นนะ
มันเห็ดเผาะเลยนะ
เต็มเลย
เห็ดเผาะ
นี่ พอดีแซ่บเลย
ดีแกง มันอยู่ข้างใน ต้องเปิด ต้องเขี่ย ดอกน้อยๆ นี่กำลังออกกระหลายอยู่นี่ครับ ขาวๆ น้อยๆ
มันจะอยู่ข้างล่างแบบนี้ อุ้ย บ่เก็ต นี่ บักใหญ่ เบิ่งแบบนี้บางเทื่อบ่เห็นเลยเนาะ
บ่เห็น ต้องเปิด
ตั้งใจเปิดดีๆ เขาบ่เจอ บ่เจอเลย
นี่มันยังน้อย
ผมไว้เขาก็
มันยังน้อย
เบิด
ติ๊กเจออีกแล้ว เปิด ต้องเปิด
นี่นะ
โชว์เลย
ป๊าด นะ งามมากเลย นะ มันก้อนอยู่ ข้างบนก็ให้งาม
คุ้มเลยกองนี้ หมู่ใหญ่
นะ ช่อเป็นช่ออยู่ นี่ อยากนำเสนอค่ะ งามอีหลีเด้อ เอ๊ะ น้องจ๋าพุ่นเนาะ ป๊าด
เป็นแผ่นเลย
ใช่ ดอกก็กำลังพอดีแซ่บเลยจ้ะนี่
ดอกน้อยๆ เอาปลูกไว้ก่อน นี่ดิ
ไม่หลาย
เดินหาขึ้นไปเรื่อยๆ นี่แหละครับ
นี่จ้ะพี่น้อง เห็ดได้เกือบครึ่งตะกร้า ฮะ เห็ดหลายบ่ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวค่อยไปเก็บ แม่น้องเจนาเอิ้นเห็ด เจอต้นบักม่วงสุกจ้ะ ระวังเด้อ
บ่เจออยู่
ไปได้ไหม น้องอยู่ไปเก็บไหม โอ้ย มาถึงซ้ำ เมื่อกี้นี่หน่วยหนึ่งเลย ขึ้นสั่นบ่ได้บ่ บ่าวเคน มันสุกเหลืองเออเต็มต้นเลย
มันเบาโพด ไม่
ฮะ ไม่โปหูเนาะ มันเบา บ่ มันมีอีกต้นนึงบ่
เอาไม้ก่อน
ไปเอาไม้ก่อนซะเลย ได้ไม้มาแล้ว มาเก็บแล้ว มาเก็บแล้วเด็กๆ โอ้ ที่สึ่งหัวเนาะ สุกหรือหืม สุกแล้ว สุกแล้ว
อันที่สุกเป็นหยังมันคือต้องมีแมงมากินก่อนมัน
นี่บ่าวเคนเห็นง่านี่ ง่าค่ะ มันสุก
ง่าไหน
นั่นเด้ นี่น่ะ เนี่ยบ่าวเคนเบิ่งก่อน ก่อนที่จะขึ้น นี่ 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 มันเหลืองเต็มเลยนี่
อ๋อ
พี่น้องเบิ่งเด้อ
ขึ้นไปมองไม่เห็น ลงมา ขึ้นมา เต็มหมดเลย
นี่ นี่ เหลืองเต็มเลยค่ะ เขย่าเลย โอ้ หล่น อันเด้ เขย่าเลย เขย่าเลย เขย่าเลย
มดแดง นี่ เกาะแข้งเกาะขา
โอ้ย พูดดิ พูดดิ ให้แม่น้องอิวไปเก็บไหมพูด
โว้ย ให้สิไปเสี่ยงเนาะ เดี๋ยวแป๊บนึง ให้
โอ้ย พุ่น พุ่น พุ่น
เก็บทีเดียว เก็บทีเดียว
พุ่น ทั้งสุกทั้งเหิมหล่นนำกันเบิด
หอมบ่คะ มันใส่หัวเรานะ
การันตีความอร่อย
หวานขนาดแม่นบ่
หวานมากเลย
กินไปแล้วสามหน่วย
ระวังหัว ระวังหัว
มันทำลายกันหรือไม่ได้
ก็มีนะ ที่ภาคคุณนั่นแหละ ต้องโบก ต้องโบกคนขึ้น
โห
โห
ให้คนเท็กโซ่เหรอ
มดแดงลงมา
ไฮโซ
กระโดด
โอ้ย มดแดง
ให้ตามเอามาชิมยังหน่อยดู
อร่อยสิ เอาลูกเล็กลูกใหญ่
เอาลูกนี้ ลูกนี้กำลังดีเลย กัดเลย กัดหัวเลยนี่เด้อ
ส้ม
หวานมาก
เก็บ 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 เก็บ
เก็บใส่ได้
นี่ยางเต็มมือเลย
นี่ตะกร้ากันเลย
ทางนี้เดี๋ยวมันหล่นนะ
น้องอยู่ไปเก็บเดี๋ยว
เก็บแล้วบ่
หวานมาก
เก็บกับบ่เบิดดอก
ไปตามเก็บ
หวานเนี่ยบ่าวเคน ขึ้นมา
โอ้ย หมด จังไหน
ช่วยบ่าวเคนแน่ <laughs> น้องนะ ช่วยพ่อน่ะ
เอ้ย มดแดงเต็มเลย ไหน
นั่นเดี๋ยวมันไต่ในก้นพ่อ เดี๋ยวเยอะแยะเลยมดแดง
เฮ้ยพ่อ มันก็ยังกินได้
มันก็ตัวใหญ่มาก
แซ่บดี ม่วนกรุ๊บพี่น้องเอ้ย
เม็ดมดไหนนั่น
ข้างทางกินได้ด้วยจ้ะ มะม่วงตัวนี้
ไม่เคยหรอ มดแดง
ได้ถึงเห็ดได้ถึงมะม่วง
นี่ ไป ตัวนี้มันมีอยู่สอง
บัดนี้จะพาพี่น้องมือแกงจ้า กลับจากหาเห็ดแล้วพี่น้อง มาหักแหนงหน่อไม้ต่อ ไว้ไปแกงใส่กันจ้ะ แกงเห็ดใส่หน่อไม้ คือแกงหน่อไม้ใส่เห็ด โอ้ย ของคู่กัน นี่ เดี๋ยวมันสิยาวปะ แต่งไปในตู้พร้อม โอ้ย ฟ้าก็ฮ้องหึมๆ มาทางพี่ ยาวไวๆ หักไปมือค่ะ ยาวเด้ หักบ่หลายปานใดจ้ะ โอ้โห แหนงนี่ยาวเลย แหนงหน่ออันนี้
รุ่นหน่อแล้ว
ไป อ้อมไปฝั่งพุ้น พี่น้อง มาหักอีกสุมจ้ะ อันนี้สุมข้างบน ป๊าด แตกคักขนาดเลยเนาะ
เป็นงามเลยเนาะ
เป็นหลีบอยู่พุ้น เนาะ งามคัก โอ้ นี่ก็สิเอาเด้อจ้ะ ไว้หักทีหลัง หักแหนงก่อน เป็นแหนงงามๆ โอ้ อันนี้ยาวแล้ว เบิดยัง ตอนนี้ มา บัดนี้หักหน่อ เดี๋ยวค่อยแต่งจ้ะ พอบัดนี้ ผู้ ในบักหลายนึง ไปแกงใส่ป่นกับเห็ดให้แล้วจ้ะ ไป บัดนี้สิพาพี่น้องไปแกงจ้า มาพี่น้อง แกงหน่อไม้ ใส่เห็ดฟางฟาร์ม ใส่ปลานำเด้อมื้อนี้ ใส่ปลาดุก มา แกงสุกแล้วจ้ะ ใส่ชะอม เต็มหม้อบักใหญ่เลย เอาแต่ดอกที่เป็นไข่ด้วยจ้ะนี่ค่ะ มาแกง ดอกที่แบบตูมๆ นี่ค่ะ ต้มน้ำปลาไว้กินกับตำบักหุ่ง เรียบร้อย หอมสามบ้านแปดบ้าน ปิดไฟก่อน พร้อมเสิร์ฟจ้า บัดนี้
เรียบร้อยแล้วครับ เมนูของเราวันนี้ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดฟางปาล์ม
หม้อบักใหญ่เลย กินกันหลายคนจ้ะ
ครับ
ลูกหลานมาเต็มบ้านเลย
ทำไว้เรียบร้อยแล้ว เอาครับ คลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับ
ค่ะ
พบพ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า